สัมภาษณ์ยายกิมครับวันนี้ได้ข้าวสวยดีใจไหมครับ
ข้าวสวยมากเลยน้ำเต็มเลย
ด ดีใจ
ดีใจจังเลย
โอ้ดีใจจังเลยเนาะ
วู้ดีใจมากเลย
โอ้แล้วปีปีหน้าเนาะปีหน้าได้ข้าวเยอะเลย
น่าแก้ตัวใหม่
ปีหน้าแก้ตัวใหม่ ปีนี้ปีนี้ข้าวสวยข้าวข้าวสวย
น้ำไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
น้ำไม่ลึกดู <laughs> เกือบจมคน
คนสูงเนาะ
อ่ามาดู กำลังลงเกียร์ของนาตศักดิ์ เท่าแกศักดิ์อยู่ไหนเนาะเท่าแกศักดิ์อยู่บนรถ เท่าแกศักดิ์อยู่นู่น เท่าแกศักดิ์อยู่นู่นเท่าแกศักดิ์อยู่บนรถนี่เมียอยู่นี่ เท่าแกเท่าแกเขาไม่ลงน้ำเท่าแกไม่ลงน้ำเดี๋ยวปิงเกาะ มาดูรถเกี่ยว ของพี่ใหญ่ เสียใหญ่แห่งเพชรบุรี เดี๋ยวไปรับชมกันครับเดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีครับพี่ใหญ่
ถ่ายรูปเลยนะครับ
เออขายรูปเลยนี่เครื่องอะไรพี่นี่เครื่องอะไร
เครื่องเจโอครับ
เครื่อง เจ โอ กี่แรงพี่
สองร้อยเจ็ดสิบครับ
สองร้อยเจ็ดสิบปีอะไรพี่ดิ
ปีสองพันสิบครับ
อ๋อสองพันสิบอืมไปเดี๋ยวเราไปรับชมกัน เครื่อง เจ โอ สองพันสิบ โดย โอ้ย ยังจำจำจื้อให้ โอ้มรถถ่ายคลิปได้ปวดกูนี่เจียง หวานครับหวานครับหวานกลางทุ่งนาครับ ถ่ายก็ไม่ลิงตึกตบสัตว์ดาวต้มตลอด ก็ไม่ลิงตึก ผัวเมียครับเดินเขาใส่เสื้อ ลายส้มนั่นลายดิลายเขียว ลายเตอัดวิดีโอ โดยติงโยยติจอ YouTube
ชม channel นี้
Channel ช่างมหาการกินแหลก Channel แวบยุยครับลิกเพาะยุบเออบูดมันดะโม มากระโดดข้ามมาได้เก่งมาก อะไรมาดู รถของเสียใหญ่ แห่งเพชรบุรี ฝั่งโน้นของกำนัน กำนันไพบูลย์การช่าง ครับทีมงานของเสียเนาะ ตอนนี้มาสองคันแล้วครับ รวมตัวกันได้สองคันแล้วเหลือคันหนึ่งจะมาตามมาที่หลัง กำลังมาอยู่กำลังก้าวเกี่ยวข้าวนาปลังอยู่ มารับชมครับเครื่อง เจ โอ สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า ปีสองพันสิบ แวบ ซ่อมเครื่องมาเรียบร้อยดูแลเช็คเครื่อง อย่างดีเลย ไทยเจริญครับไทยเจริญ ไทยเจริญซุปเปอร์ฮิต ไปฟังเสียงเครื่องครับฟังเสียงเครื่อง มาเกี่ยวให้นาบ้านหนองบอนโคกแสลงทุกปี อ่าเสียดายปีนี้แหมข้าวมีแต่น้ำท่วม แต่ข้าวจะได้ราคาหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหสวยงามมากข้าว ทุ่งมาเต็มรวงออกรวงเต็มไปหมดเลย นาของเสียศักดิ์ครับเสียศักดิ์ นาของเสียศักดิ์กิมเฮง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างด้วย ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วเที่ยวที่สอง มิตซูบิชิ สองร้อยห้าสิบห้าแรงม้า เดี๋ยวตีโค้งตีลำมาข้าวลงครับผม ต้นไม้ต้นไม้ ไปบูรการช่าง เดี๋ยวว่าใช้เวลาการลงเท่าไหร่ ครับที่เขาผูกเชือกไว้จะได้รู้ว่าลมมันดันเยอะไหม ถ้าลมมันไม่ค่อยดันแสดงว่าหม้อน้ำจะตันเราก็เลยต้องเป่าลมนะครับ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ๆเห็นไหมเชือกเชือกที่มันปลิวไปปลิวมา แต่เชือกมันปลิวมันไหลออกมันหางว่าวแสดงว่า ลมเดินทางสะดวก แต่เชือกลมออกอย่างนี้แปลว่า อากาศถ่ายเทสะดวกครับ เราที่เขาผูกเชือกไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ช่างศูนย์พนักงานรถเกี่ยว พนักงานรถอุ้มด้วย เหงื่อแตกครับไม่ค่อยได้ทำงานหนัก นานๆได้ทำงานที วางระวังระวัง โอเคครับป้าไปต่อไปเทข้าวกัน โอ้ยเกียร์โซโลแม่รถไถมีเกียร์โซโลด้วย ฮ่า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  เยอะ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  สวยเหรอสวยเหรอเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ตัวหน้าติด
ได้ด้วย
อ๋อบาทต่อหยอก
เตาช่วยดันไป
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ต้องมันถึงเลย
เบาๆ เร่งเกิน
โอ้ตัว พลิกแอดรถนั่น
เออ
โอ้มือเปล่ากี่เจ้า
ยอด